ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน
ขอฝากสินค้าถั่วลายเสือคั่วจากทิศทางไทยค่ะ กรอบหวานมัน น้ำหนัก 500 กรัม ราคา 179 บาท สอบถามได้ที่โทร 021141177 หรือว่า Line ID ค่ะ @shopc.store ได้เลยค่ะ
ปิยบุตรกลับลำค่ะไม่ยกเลิก 112 แล้วแต่ขอแก้ด้านโบนัฐาฟาดเจ็บอีกรอบหยุดปลุกปั่นให้ท้ายเด็กทำผิดสักทีค่ะหลังจากที่ทางด้านของนายอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีเลขาธิการพรรคกล้านะคะได้เปิดเผยความคิดเห็นส่วนตัวหัวข้อเรื่องเลิกแก้ไม่แตะ 112 ผ่านทางช่อง YouTube จอมขวัญโดยมีนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าเป็นผู้ร่วมดีเบตโดยนายอรรถวิชช์ได้กล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงแก้ไขยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ไม่ควรทำทั้งสิ้นเพราะหากยกเลิกไปมีแนวโน้มทำให้เกิดการกระทำผิดกฎหมายมากขึ้นหากเดินหน้ายกเลิกหรือแก้ไขจะนำไปสู่ความขัดแย้งม็อบชนม็อบมีโอกาสสูงมากและอาจารย์ปิยบุตรไม่เคยโดน 112 แต่ลูกศิษย์อาจารย์น้องๆนักศึกษาโดนอยู่ต้องช่วยเขาด้วยคนที่ผิดเต็มๆก็ต้องโดนกันไปตามกฎหมาย แต่กรณีที่ศาลเคยวางแนวทางไว้แล้วว่าไม่ฟ้องก็น่าจะต้องมาดูกันต่อว่าไม่สั่งฟ้องได้ในชั้นตำรวจอัยการซึ่งหากมีคณะกรรมการกลั่นกรองคดีมันจบเร็วขึ้นวิธีการนี้เคยใช้ได้ผลมาแล้วสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์แต่หากยังดันให้แก้ไขยกเลิกมาตรา 112 หักด้ามพร้าด้วยข่าวคงเป็นไปได้ยากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจึงอยากให้คิดแบบหาทางออกให้ได้นี่คือจุดยืนของผม และล่าสุดค่ะทางด้านของนายปิยบุตรก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าต้องยอมรับความจริงเยาวชนมองสถาบันไม่เหมือนคนรุ่นก่อนยิ่งฟ้องยิ่งแรงยกเลิก 112 ปลดล็อกพื้นที่แลกเปลี่ยนอย่างสันติและเจ้าตัวค่ะยังได้ร่ายยาวชี้แจงถึงบทลงโทษของประเทศต่างๆว่าเป็นอย่างไรและอยากให้ไทยมีการปรับเปลี่ยนหลากหลายประเทศที่ยังคงรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์เอาไว้อยู่จะต้องมีวิธีการอะไรบางอย่างหลากหลายประเทศยังคงความผิดฐานหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์เอาไว้อยู่แต่ว่าโทษน้อยกว่าเรามากเช่นเดนมาร์กเบลเยียมสเปนเนเธอร์แลนด์4ประเทศนี้ยังมีหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์อยู่แต่โทษน้อยกว่าเดนมาร์กบอกให้ใช้เหมือนหมิ่นประมาทคนธรรมดาและถ้าเป็นการหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์จะเป็นเหตุเพิ่มโทษจำคุกไม่เกิน8เดือนพร้อมกับทิ้งท้ายว่าเพราะฉะนั้นมันบังคับกันไม่ได้และก็ต้องอยู่ร่วมกันในสังคมในแผ่นดินนี้จึงเหลืออยู่ทางเดียวคือเปิดให้มีเสรีภาพในการแสดงออกแล้วอดทนอดกลั้นซึ่งกันและกันต่อความเห็นที่แตกต่าง นอกจากนี้ค่ะนายปิยบุตรได้กล่าวโต้กลับไปทางนายอรรถวิชช์สุวรรณภักดีเลขาธิการพรรคกล้าในการพูดคุยเรื่องมาตรา 112 ระบุด้วยว่าผมเชื่อว่าการรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ในยุคนี้ซึ่งอยู่กับกระแสโลกแบบนี้ด้วยใช้ 112 แบบนี้ไม่ได้จำเป็นต้องปรับปรุง 112 และปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้เป็นแบบญี่ปุ่นอังกฤษ ผมเข้าใจดีว่าคนรุ่นผม คนรุ่นก่อนผม มีทัศนคติที่มองสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เหมือนกับคนรุ่นนี้ที่กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นจะทำอย่างไร เพราะเราทุกคนต้องอยู่ในสังคมด้วยกัน ขณะที่ทางด้านของนางสาวณัฐฐามหัทธนาหรือว่าโบค่ะ นักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชน ได้โพสต์ข้อความเห็นต่างในประเด็นที่นายปิยบุตร ชี้แจงแนวคิดยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 และเสนอให้เป็นคดีหมิ่นประมาททั้งหมด เปลี่ยนจากคดีอาญาเป็นคดีแพ่ง เรียกร้องค่าสินไหมทดแทน ซึ่งโพสต์ของโบณัฐฐาก็มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ เวลาใครบอกว่าอยากให้การหมิ่นประมาทเป็นแค่โทษทางแพ่ง เพื่อส่งเสริม free speech และให้สังคมรู้จักอดทนอดกลั้น นี่คือคุณกำลังบอกว่าให้คนถูกละเมิดอดทนต่อการกระทำของผู้ละเมิด เราไม่ได้ต้องไปสั่งสอนใครว่าให้พูดจาหรือทำตัวอย่างไร แค่ไม่คอยปลุกปั่นความเกลียดชัง หรือให้ท้ายเวลาเขาทำผิดก็พอ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นไปตามธรรมชาติ ทุกคนก็เห็นกันอยู่ว่า ใครมีบทบาทอย่างไรด้วยวิธีไหนบ้าง ก่อนจะมาถึงวันนี้ การให้พระมหากษัตริย์ฟ้องเองไม่ควรอยู่แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าท่านรู้สึกอย่างไร แล้วโยนให้ท่านตัดสินใจ เพราะกฎหมายนี้ไม่ได้ปกป้องตัวบุคคล แต่ปกป้องตำแหน่งประมุขจึงเป็นเรื่องของรัฐของประเทศ ไม่ใช่เรื่องตัวบุคคล ทางแก้ปัญหาคือให้มีองค์กรทำหน้าที่ สุดท้ายก็แล้วแต่เสียงส่วนใหญ่ในสภา การฟ้องคดีแพ่งต้องคนมีเงินเท่านั้นถึงจะมีปัญญา รู้หรือไม่ว่าต้องมีเงินวางศาลในจำนวนที่เป็นสัดส่วน กับค่าเสียหายที่ต้องการเรียกตอนฟ้องด้วย ไหนจะเงินค่าจ้างทนายอีก กว่าคดีจะจบต้องเหนื่อยยากขนาดไหน คนเราอยู่ดีๆต้องมีภาระขนาดนี้ เพราะคนที่จงใจใช้ปากทำลายคนอื่นเพื่ออะไร เราควรปกป้องใคร เสรีภาพในการแสดงออกเพื่อละเมิดผู้อื่นไม่มีนะคะ การที่มีกฎหมายหมิ่นประมาทอยู่ในประมวลกฎหมายอาญาไม่ได้เป็นปัญหากับเสรีภาพในการแสดงออกของสุจริตชน แต่เป็นไปเพื่อคุ้มครองสิทธิของประชาชนผู้ถูกละเมิด และมีบทยกเว้นความผิดในกรณีที่เป็นประโยชน์สาธารณะด้วยค่ะ
เสื้อทิศทางไทยหัวใจรักชาติ ไซส์เล็กสำหรับเด็กราคาเพียงตัวละ 139 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สั่งซื้อได้เลยที่ 02-114-1177 หรือที่ Line @shopsi.store หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับ